วัวกินน้ำบักอันนี้ไปทางใดทางใดนี่เออ เออเบิ่งพุ่น ยุง แมงวันเบิ่ง ยามเต้นนี่เต้นด้องด้องพุ่นเด้มัน ตำจน เจ็บพุ่นแล้วนี่ปลาไก่มันยามมันน่ะนี่ เอา แมงวัน พุ่นน่ะ มาตบให้เบิ่งมันก็หูจักหูจักได้ยามเฮาไล่มัน สิอยู่นิ่งๆพุ่นน่ะ อือ อืมสิตบให้เบิ่งสิไล่ให้ มักมักได้ยามเฮาไล่มัน เบิ่งขามันพุ่น ขาใหญ่ขาใหญ่ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กิน นี่ น้ำเบิดแล้วเว้ย น้ำเบิดแล้ว เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กิน ย้ายขึ้นไปเทิงๆพุ่น อันนี้ก็ล้นแล้วโอ้ย น้ำล้นแล้วน้ำล้นแล้ว ได้น้ำนะจ๊ะ เอาน้ำไปให้งัว น้ำไปให้วัวกัน เอาผมมาแล้ว มากินน้ำแล้ว ขาว ฮะ เนี่ยตีแมงวันหน่อยเสียวะ นะ มันเฮ็ดเฮียเด้ เทื่องก็เฮ็ดเฮียเองเด้ เดี๋ยวก็เด้อตัวนั้นเด้อ แต่กันนี้นอนแล้ว เลี้ยงแบบสำบาย งัว ป่ายาง นะ เขากินหญ้าแน่นี่ ให้ป่ายางนะ กินน้ำกันมาเร็ว กินน้ำก่อนมา นะ ก็สิเลี้ยงไง โอ้วันนี้ยุ่งยินไหม ใหญ่แบบนั้นมา มันก็บ่กินอีกน้ำ ยายบักขาวมากันบัดนี้ ยายเขามาเลี้ยงในป่ายางคือเก่านี่ล่ะ ขาวเอ้ยขาว เลี้ยงเขาหุ่ม ปะ เขาหุ่ม มันกินบ่น้ำ นี่จุดอันนี้ให้เขาอีก นะพี่ กินบ่ กินน้ำบ่ มา เลี้ยงใกล้ๆกัน ฮะ มาเขาหุ่มมาแล้วเขา ไปจุดเฟี้ยงให้ไล่ยุง นี่ละ ย่าหนึ่งค่อยมา ลาม ค่อยมา หาหมองลามใหม่ เลี้ยงงัวแบบง่ายๆมันก็บ่กินน้ำเด้ เดี๋ยวสิเอาน้ำมาไว้ให้มันนำ อีกตัวหนึ่ง ของขาเจ้าของอยู่พุ่น พยายามว่าบ่ให้เฮ็ด บ่เฮ็ดยาว เอาของน้ำล้มอีกซะเนาะตัวนี้ จ้ะ เฮ้ย ว่าง่ายบ่ง่ายเด้นี่ <laughs> กินน้ำสูสูกินน้ำ กินเหล้ากินเคี้ยกินหยัง มันสิกินจังไดวะไว้นี่ซะ หึ อย่าหามันอยากเนาะ บางนึงนอน ตัวนึงก็สิไปไว้ มุมทางพุ่น คนอีสานหากินสืบมือไปจั่งซี้นะจ๊ะเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป อีสานก็ ส่ำนี้ละจ้านี่บรรยากาศดี แต่ว่า บางทีเราก็บ่มีเงินใช้นะจ๊ะเนาะเราก็เลี้ยงไว้ แต่ไว้ สานต่อ สานต่อ เลี้ยงไว้ที่หาได้ กำหลอกกำไรไปจั่งซั้นนะ เลี้ยงไว้แนวคิดต่อเฮาเด้นี่ แนวคิดต่อเฮา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงไปทางใด ไปคนละทาง มันใหญ่ มันแล่นออกก่อนเลย ไปอยู่คนละทางเด้อ มันถึงกันบ่ได้เลย คนละอย่าง เออเออ ทางใดทางใด พ่อก่อนไปยังหืม ก่อนเออเขานี่ละเขานี่ละ มันถึงกันบ่ได้ บักอันนั้นอยู่ทางนั้น อย่ามันถึงกันทันเด้ นี่ต้องผูกมาข้างพี่ เอาของขาของบัดเหนียว ฮะ เออ หูจักก้วมได้แม่ ฮึบ ลามไปบ่ให้มันถึงกันสิพันกันไม่ออกอ่ะ ฮึบ ย่านเขาค่อยมาใหญ่ มันไปหากิน หากินนั่นละ รัศมีที่เฮาอันนี้ไว้นี่ละ ใส่มือเดียว ฮึบ นี่สมีกับพ่อรัศมีนี่ นะจ๊ะนะ ไปทะลุดบ่ล่ะ <laughs> ลุดบ่ แห้งมันหลายขึ้นอย่างนี้เด้ งัวซุ่มนี่ ไปเอาน้ำมาไว้ให้มันกินน้ำ แล้วก็สิย่าง ไปอั่น เอาน้ำไปให้อีกตัวหนึง มันบ่กินนะก็ตั้งไว้จั่งซี้จ้าจั่งซี้มันก็กินแล้ว นี่พื้นที่เลี้ยงงัวเฮาเป็นเดินสิล่ะ ยามนี้เฮาก็มาผูกไว้ ยามมันนี่เฮาก็ เอาอันเฟี้ยง เฟี้ยงมาไว้ แต่น้อยเกี่ยวข้าวเฮาก็เอาเฟี้ยงมาไว้ ใส่ยุ้งไว้ ใส่หม้องนี่ เออแนวเก็บเฟี้ยงเฮ็ดแนวเก็บเฟี้ยงไว้ให้ก็เต็มนี่ ไปถ้ากินนา นาแล้งเนาะ บรรยากาศมื้อนี้จ้า ไปหากันแล้วสองตัวนั่นขาวขาว ขาวขาวกับแดงแดงไปน้ำกันดีดีเด้ อันโดนอ้ายก็เตะเอาอันนอนก็เตะอ้าย ต่างกัน ต่างกันเกือบปีพอละ เขาก็จะเอา น้ำไปให้งัวจ้าบัดนี้ น้ำเฮา ต้อง คนละอันเลย หามันอยากน้ำ ไอ้เดี๋ยว ที่นี้เฮาก็สิไปบาทที่นี่ สองอัน ขออนุญาต ไปก่อน ขาวไม่กินน้ำขาว มันถึงกันเมื่อไหร่ ขาวเอ้ย เอา เด้อน้ำเด้อ เพิ่มอีกถังหนึ่งก่อน เฟียด มันเฟียด นี่จ้ะ เบ็ดไป อืม นี่คือสิยาวแท้ อีกินน้ำก่อน เอา กินน้ำก่อนนะ เอามากินน้ำ กินน้ำบ่ ถ้ากันกินยา มันสิกินน้ำบ่ ถ้าได้กินน้ำแล้วก็กินยาก็กินได้เบิดมือสิสิ เออ แมงวัน ครับ ตบยุงให้เขา ผู้ใดมีวิธีการ ก็บอกได้เด้อจ้ะ ไม่ของอีกซะเนาะ ของถังอีกซะนะ เตะไม่ได้กินเด้นี่ ฮะ ของบ่ โอ้ แม่มันนี่ มันจะได้กินแต่มึงเฮ็ดความ โอ้ งดหลายเด้ บ่กินก็บ่ต้องกินตัว เอาไว้นี่ ความมัดเลยพี่น้อง กินหญ้ามันท่านไอหิว ขาว ยุ่งกันว่าขาว น่ะ เอ้ยมึงมึงสิตัวยังไงมึง นะมึง เออ อืม อืม คักอีหลีเด้แมงวัน เลี้ยงไว้มันน่ะตัวหนึ่ง กระจายกันอยู่ ไม่กินน้ำอ่ะ กินหญ้า เอานะ มามา ฮึบนะ เอากินลูกกิน ไปแม่งมีแมงวันให้ เลี้ยงไว้ในป่ายางนะจ้ะหญ้าก็บ่อึดพุ่นน่ะหญ้า มันสิกินตั้งแต่ป่าปลายเด้มันบ่กินคือจังอั่น กล้วยเด้งัวอืม กินยอด กินตั้งแต่ยอด ไปบ่ได้ ผูกไว้เลี้ยงไว้นี่ล่ะ ตัวนั้นบ่กินน้ำ ตัวนี้ว่าแม่นเฮ็ดเหี้ยอีกแล้วเต นี่เด้อน้ำเด้อขาวเอ้ย ขาวเอ้ยน้ำก็มาถวายแล้ว น้ำก็มาให้กิน ตัวนี้ด้วยป่ะนี่ ว่าสิได้พี่น้องจ๋า มีหินมีให้ นี่เบิ่งตัวนี้ตัวนี้เบิ่ง ตัวนี้เอ้อ อื้อซื้อผลนะอื้อเลียดแตกเลย อืม ยุ่งกับมีเด้ กินน้ำเด้อ ตัวนี้ถือแดด มันถือแดดน้ำ ถือโฮมน้ำ มันนะ โฮมก็มี โฮมก็มีแดดก็มีเลี้ยงไว้ กินหญ้า นี่ละจ้าการเลี้ยงงัว บางเทื่อก็ว่าง่ายเด้ลงคนบ่แม่นเด้ ก็สิเลี้ยงได้จ้า ไม่ใช่เรื่องง่ายๆจะหาหญ้าหายูมาให้เขากิน บางเทื่อเฮาบ่ว่างเฮาก็ได้มาอั่นผูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ผูกไว้นำต้นไม้ต้นอะไรเขา ได้เซาห่ม เพราะเขาบ่ฮ้อนคักสินะนี่แต่ว่ามันก็มีห่มอยู่มันถูกแดด นี่ห่ม ซุมนั้นก็ได้อยู่ห่มอยู่พุ่น หากิน เอา กลับคืนบัดที่นี่ กลับคืน นี่ห่มก็อยู่ทางนี้จ้ะห่มแล้วเขาห่มกินแล้วเขาก็นอน ว่าสิเลี้ยงใหญ่ หกเจ็ดปีสองปี สองปีสามปีก็ปล่อยออกได้ อันนี้เป็นแม่พันธุ์นี่อันตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ ส่วนนั้นเป็นรุ่นลูกซุ่มขาวๆแดงๆนั่น กินน้ำบ่ ฮะ ไปคาเสือกอีกไปบ่ได้ ไปหาลูกเด่น บ่ไปดอก พี่น้ำเอามาให้กินแล้ว ตั้งไว้มันก็บ่กินเด้ กินน้ำมาแล้ว พี่อยู่ในโฮมพี่ ต่อถิ่มซะ มากิน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบรอชมคลิปหน้านะคะ